พวกเราที่ติดตามแม่หว้าเนี่ย พวกเราจะรู้และพวกเราจะเชื่อในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราเชื่อว่าเราอยู่ภายใต้กฎแห่งพลังงาน กฎแห่งแรงสั่นสะเทือน ถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราจะรู้ว่าถ้าอย่างนั้นแสดงว่าถ้าเราอยู่ภายใต้กฎแห่งแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูดทำงานตามคลื่นหรือคลื่นความถี่หรือกระแสพลัง ดังนั้นการที่เราอาจจะดึงดูดอย่างใดอย่างหนึ่งมาแมทช์กัน ความหมายคือพลังมันแมทช์หรือคลื่นมันแมทช์ถ้าเรารู้ความลับนี้เราจะเหลือหน้าที่เดียวคือหน้าที่ในการจูนคลื่น คลื่นเงิน1ล้านอยู่ตรงนี้ คลื่นเงิน10ล้านอยู่ตรงนี้ คลื่นเงิน100ล้านอยู่ตรงนี้ คลื่นพันล้านอยู่บนนู้น เหมือนตึก100ชั้น ลูกนึกภาพตามแม่นะลูก ตึก100ชั้นนะลูกนะ ถ้าหนูเดินขึ้นอย่างเดียวด้วยแรงของหนูด้วยแรงขาของหนู หนูจะใช้เวลาและแรงมหาศาล จริงไหมจ๊ะ ถ้าหนูมีเป้าจะขึ้นไปในตึกชั้นที่ 50 ใช้แรงเวลาและพลังในการเดินขึ้นระดับหนึ่ง ถ้าลูกจะไปตึกชั้นที่ 20 ก็ใช้แรงเวลาและกำลังกายกำลังใจอะไรต่างๆเนี่ยอีกระดับหนึ่ง ถ้าหนูจะไป 100 ชั้นที่ 100 หนูก็ต้องใช้แรงเวลากำลังกายอีกระดับหนึ่งเช่นกัน ต่างเป้า ต่างระดับพลัง ช่วงระยะเวลา 3 ปีที่เดินทางมาเป็นผู้หญิง100ล้านเนี่ยแม่บอกเลยแม่ไม่ได้ใช้แรงอย่างเดียว แม่ไม่ได้ลงมือทำอย่างบ้าคลั่งแต่อย่างเดียว